ครับก็สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอและลดราคาจำนวน 3 เล่มนะครับ โดยเล่มที่ 1 ซ้ายมือนะครับทรง มีดเหน็บทรงเบลวี่นะครับ ราคาเล่มละ 500 บาทพร้อมส่งนะครับเล่มที่ 2 เล่มกลางนะครับ มีดเหน็บนะครับ ราคาเล่มละ 450 บาทพร้อมส่งนะครับ ส่วนเล่มที่ 3 พร้อมฝักราคาเล่มละ 690 บาทพร้อมส่งนะครับ โดยรายละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่ 1 นะครับ นี่นะครับเล่มที่ 1 ซ้ายมือเล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว 9.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.2 นิ้ว ท้องกว้าง 2 นิ้วสันกกหนา 6 มิลนะครับ เสนอขายในราคาเล่มละ 500 บาทนะครับ ไม่รวมฝักนะครับ 500 บาท ไม่รวมฝักไม่รวมปอกนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0639845673 นะครับ ทาง ID Line ก็ 0639845673 นะครับผมต่อมาเล่มที่ 2 นะครับทรงมีดเหน็บนะครับเล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว 11.2 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.2 นิ้ว ท้องกว้าง 1.6 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับเราเสนอขายในราคาเล่มละ 450 บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับลดส่งท้ายปี ลดต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่วนเล่มที่ 3 นะครับ ใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.6 นิ้ว ท้องกว้าง 1.7 นิ้ว สันกกหนา 5 มิลนะครับ พร้อมปอกนะครับ พร้อมฝักนะครับ เราเสนอขายราคาเล่มละ 690 บาท พร้อมส่งนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ผมที่เบอร์ หรือทาง ID Line ก็ได้นะครับ 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับ หากไม่พอใจในตัวสินค้า เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผม นะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับเล่มละ 500 บาท 450 บาท แล้วก็ 690 บาทนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ผลงานของซุ้มมีดรวยทันใจด้วยดีเสมอมานะครับผม นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับผม